สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา หรือได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพ Thailand Zero Dropout จังหวัดบุรีรัมย์ตามนโยบายรัฐบาลโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาหรือเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา หรือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หรือการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นในรูปแบบอื่น 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ และดูแลรักษาเด็กและเยาวชนที่กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ให้คงอยู่ในระบบการศึกษา หรือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จนสำเร็จการศึกษาในระดับที่สูงกว่าการศึกษาภาคบังคับ และป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในระบบการศึกษาหลุดออกจากระบบการศึกษา 3. เพื่อสนับสนุนให้เกิดความร่วมมืออื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การวิจัย การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ได้รับการศึกษาในระบบการศึกษา หรือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หรือการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นในรูปแบบอื่น 4. เพื่อบูรณาการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการจัดการศึกษาภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการให้ความช่วยเหลือและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาค มีการพัฒนาทักษะและศักยภาพเพื่อสร้างอาชีพ มีหลักประกันชีวิตที่มั่นคง การดำเนินงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ที่รับผิดชอบงานด้านสังคมเป็นรองประธาน และศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นกรรมการและเลขานุการ โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานระดับจังหวัดดังนี้ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงานระบบจัดการรายกรณี หรือ CMS คณะกรรมการดำเนินงานดูแลระบบ TCD ระบบข้อมูลสารสนเทศ คณะกรรมการดำเนินงานสำรวจติดตามและรายงานข้อมูลในระบบ TCD คณะกรรมการดำเนินงานระดับอำเภอจำนวน 23 อำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบด้วยนายอำเภอเป็นประธาน ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการดำเนินงานระดับตำบลจำนวน 189 ตำบลในจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบด้วยนายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือผู้แทนเป็นประธาน หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลเป็นกรรมการและเลขานุการ โดยกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่ คือหน่วยงานด้านการปกครอง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอ ระดับตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในการขับเคลื่อนงานประสานความร่วมมือคณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อดำเนินการติดตามค้นหาและช่วยเหลือส่งต่อข้อมูล 2. จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา หรือได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพ Thailand Zero Dropout จังหวัดบุรีรัมย์ประกาศณวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2567 มีสถานที่ทำการณสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ 3. ลงนามความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4. ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบาย Thailand Zero Dropout จังหวัดบุรีรัมย์ 5. กำหนดแผนการดำเนินงาน ยุทธศาสตร์ปฏิทินการดำเนินงาน 6. ดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบาย Thailand Zero Dropout 7. ปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานตามนโยบาย 8. ติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบาย ผลการดำเนินงานอยู่ระหว่างดำเนินการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบุรีรัมย์ Zero Dropout ในวันที่ 23 กันยายน 2567 โดยมีหน่วยงานร่วมลงนามจำนวน 31 หน่วยงาน โดยมีเป้าหมายคือเด็กนอกระบบการศึกษาของจังหวัดบุรีรัมย์จากข้อมูลในระบบจำนวน 17,586 คน